จากเรือนรักสู่เรือนร้าง ณ เมืองใหญ่ที่วุ่นวาย ธนาและไหมได้พบรักกันท่ามกลางแสงสีและเสียงอึกทึกของสังคมเมือง ความเงียบสงบและเรียบง่ายในจิตใจของทั้งสอง กลับดึงดูดให้พวกเขาเข้าหากัน ธนาสถาปนิกหนุ่มผู้โหยหาธรรมชาติ และไหมศิลปินสาวผู้รักสันโดษ ต่างเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เร่งรีบและการแข่งขันอันไม่สิ้นสุด พวกเขาฝันถึงชีวิตที่ใกล้ชิดกับผืนดิน ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ และตื่นเช้ามาพร้อมกับเสียงนกร้อง หลังจากคบหาดูใจกันได้ไม่นาน ความปรารถนาร่วมกันที่จะหลีกหนีความวุ่นวาย ก็ผลักดันให้ทั้งสองตัดสินใจครั้งสำคัญ พวกเขาขายคอนโดมิเนียมใจกลางเมือง เก็บเงินก้อนหนึ่งและออกเดินทาง เพื่อค้นหาสถานที่ที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวสำหรับสร้างรังรักในฝัน การเดินทางนำพาพวกเขามาสู่ชายป่าเขียวขจีในจังหวัดที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาพบผืนดินเล็กๆแปลงหนึ่ง ที่ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติอันแสนอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้สูงตระหง่าน แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา อากาศบริสุทธิ์ และเสียงลำธารไหลรินขับกล่อม พวกเขารู้สึกได้ทันทีว่าที่นี่แหละ คือบ้าน พวกเขาตามหาด้วยความรัก และความมุ่งมั่น ธนาและไหมลงมือสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆด้วยกัน พวกเขาออกแบบทุกรายละเอียดด้วยความใส่ใจ ตั้งแต่เสาเข็มแรก จนถึงหลังคาที่มุงเสร็จ บ้านน้อยหลังนี้ จึงเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ความฝัน และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขา ในช่วงแรก ทุกสิ่งเป็นไปอย่างสวยงาม พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อม สร้างสรรค์งานศิลปะ จิบกาแฟยามเช้า บนระเบียงไม้ และเดินเล่นในป่ายามเย็น ความสงบสุขและความเรียบง่าย คือสิ่งที่พวกเขาปรารถนา และพวกเขาก็ได้รับมัน จนกระทั่งความเงียบสงบนั้นเริ่มถูกรบกวน ด้วยสิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งลี้ลับที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเขา และเปลี่ยนความฝันอันแสนหวานให้กลายเป็นความหวาดผวาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ณ ชายป่าลึกเงียบสงบ และห่างไกลจากผู้คน เมื่อบ้านสร้างเสร็จ ธนาและไหมก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านไม้หลังเล็ก อบอวลไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ แสงแดดยามเช้า สาดส่องลอดผ่านผ้าม่านบางเบา ปลุกธนาและไหมจากนิทรา เสียงนกร้องเจื้อแจ้วจากภายนอก ดังราวกับดนตรีอันไพเราะที่ธรรมชาติบรรเลง ธนามักจะตื่นก่อนเสมอ เขาจะย่องลงจากเตียงอย่างเบามือ เพื่อไม่ให้รบกวนคนรักที่ยังหลับไหล แล้วเดินตรงไปยังหน้าต่าง เปิดรับอากาศบริสุทธิ์และทัศนียภาพ สีเขียวชอุ่มของแมกไม้ ในครัวเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไม้หอม ธนาจะบรรจงชงกาแฟแก้วโปรดของไหม พร้อมกับเตรียมอาหารเช้าอย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังปิ้งทาแยม ผลไม้ป่าที่พวกเขาเก็บมาด้วยกัน หรือไข่เจียวสมุนไพรหอมกรุ่น เมื่อทุกอย่างพร้อม เขาก็จะเดินกลับไปนั่งรอไหม ที่โต๊ะอาหารข้างหน้าต่าง มองดูเธอพลิกตัวช้าๆ บนเตียงด้วยรอยยิ้ม เมื่อไหมตื่นขึ้นมา แสงแดดอ่อนๆที่ส่องกระทบใบหน้าของเธอ ทำให้ธนารู้สึกอบอุ่นในหัวใจ รอยยิ้มหวานของเธอคือรางวัลที่ดีที่สุดในทุกเช้า ไหมจะเดินตรงมาหาธนา โอบกอดเขาอย่างรักใคร่ ก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะอาหาร จิบกาแฟร้อนๆ และพูดคุยถึงความฝัน หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมา ในระหว่างวัน ธนาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ออกแบบงานสถาปัตยกรรมที่เขารัก โดยมีมุมทำงานเล็กๆ ที่มองเห็นวิวป่าเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนไหมก็จะสร้างสรรค์งานศิลปะในสตูดิโอเล็กๆ ที่เธอจัดไว้ข้างบ้าน แสงธรรมชาติที่สาดส่องเข้ามา ช่วยให้สีสันบนผืนผ้าใบของเธอ ดูมีชีวิตชีวา ทั้งสองต่างมีอิสระ ที่จะทำในสิ่งที่รัก โดยรู้ว่าอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ยามบ่ายแก่ๆ พวกเขาจะพากันไปเดินเล่นในป่ารอบบ้าน สูดอากาศบริสุทธิ์ ฟังเสียงใบไม้ไหว และเก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาล บางครั้งพวกเขาก็จะนั่งพักผ่อนริมลำธารใสเย็น ปล่อยให้สายน้ำไหลผ่านเท้า และฟังเสียงน้ำไหลรินอย่างเพลิดเพลิน ความเงียบสงบของป่าช่วยเติมเต็มจิตใจของพวกเขาให้สงบและผ่อนคลาย ในตอนเย็น ธนาจะเป็นคนเข้าครัว ทำอาหารง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความรัก ไหมจะช่วยจัดโต๊ะอาหารด้วยดอกไม้ป่าที่เธอเก็บมา หรือจุดเทียนหอมสร้างบรรยากาศอบอุ่น พวกเขาจะนั่งทานอาหารด้วยกัน พูดคุยถึงเรื่องราวที่พบเจอในแต่ละวัน หัวเราะให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ และวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ ค่ำคืนในบ้านกลางป่าเงียบสงบและอบอุ่น แสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าเหนือศีรษะ เสียงจักจั่นและแมลงกลางคืนขับกล่อมให้รู้สึกผ่อนคลาย ธนาและไหมจะนั่งจิบชาบนระเบียง มองดูความมืดมิดที่โอบล้อมบ้านหลังเล็กๆของพวกเขา ความรู้สึกปลอดภัยและความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างกันนั้น ช่างลึกซึ้งและมั่นคง ชีวิตของธนาและไหมในบ้านกลางป่า เต็มไปด้วยความเรียบง่าย ความรักและความสุขที่แท้จริง พวกเขาต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน สร้างโลกส่วนตัวที่อบอวลไปด้วยความเข้าใจและความผูกพัน พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาได้พบ บ้าน ที่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่แค่สถานที่อยู่อาศัย แต่เป็นที่พักพิงทางกายและใจ ที่ซึ่งความฝันและความรักของพวกเขางอกงามอย่างงดงาม จนกระทั่งความสุขนั้น เริ่มถูกรบกวนด้วยสัมผัสเย็นเยียบ ความสุขที่ธนาและไหมเคยสัมผัส เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆแทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ราวกับหมอกควันยามเช้าที่ค่อยๆปกคลุมทัศนียภาพอันสดใส แรกเริ่มมันเป็นเพียงความรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ ที่ไหมสัมผัสได้ในบางครั้ง ขณะที่เธอทำงานศิลปะในสตูดิโอ แว่วเสียงกระซิบเบาๆ ที่เหมือนดังมาจากที่ไกลๆ แต่ก็จับใจความไม่ได้ ทำให้เธอต้องเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ แต่เหมือนหันไปมองรอบๆก็ไม่พบใคร มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้เท่านั้น ธนาเองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเล็กน้อย เช่น เครื่องมือช่างที่เขาเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ กลับวางผิดที่ผิดทางในเช้าวันรุ่งขึ้น หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่ทั้งคู่อยู่ชั้นล่างด้วยกัน เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และมักจะคลุมเครือจนทั้งสองพยายามหาเหตุผลมาอธิบาย ไหมอาจจะคิดมากไปเอง ธนาอาจจะจำผิด หรืออาจจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าที่เข้ามาใกล้บ้าน พวกเขาพยายามที่จะไม่ใส่ใจ และยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่แล้วความลี้ลับก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ไหมกำลังวาดภาพดอกไม้ป่าอยู่ริมหน้าต่าง เธอเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึน วูบผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างนอก เมื่อเธอรีบบอกธนา และออกไปดู ก็ไม่พบร่องรอยใดๆทั้งสิ้น ในยามค่ำคืน ความเงียบสงบเริ่มถูกแทนที่ด้วยความวังเวง เสียงแปลกประหลาด ดังมาจากภายนอกบ้านบ่อยขึ้น ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่างบนพื้นดิน หรือเสียงเหมือนมีใครกำลังเคาะเบาๆที่ผนัง คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับอยู่ พวกเขาก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงดัง ครืน มาจากห้องนั่งเล่น เมื่อธนารีบลงไปดู ก็พบว่ากรอบรูปที่แขวนอยู่บนผนัง ตกลงมาแตกกระจาย ทั้งที่ตะปูที่ยึดไว้ก็ยังคงแน่นสนิท ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของไหมอย่างชัดเจน เธอเริ่มนอนไม่หลับ ฝันร้าย และหวาดระแวงทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ธนาพยายามที่จะให้กำลังใจและหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่เขาก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่น่าอึดอัด และอธิบายไม่ได้ ในบ้านหลังนี้เช่นกัน ข้าวของในบ้านเริ่มเคลื่อนย้ายเองบ่อยขึ้น ประตูหน้าต่างที่ปิดสนิท เปิดออกเองในเวลากลางคืน แสงไฟกระพริบไม่มีสาเหตุ และบางครั้ง พวกเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าประหลาดโชยมาในอากาศ ทั้งที่ไม่มีอะไรบูดเน่าอยู่ในบ้าน สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในห้องไหนของบ้าน พวกเขามักจะรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมา ทำให้ขนลุกและรู้สึกไม่ปลอดภัย ความสุขที่เคยมีเริ่มจางหายไป ความหวาดระแวงและหวาดกลัวเข้ามาแทนที่ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เริ่มเลือนหายไปจากบ้านหลังเล็กๆ กลางป่าแห่งนี้ ธนาและไหมเริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยความระหวาดระแวง คอยจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว และพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้า โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งลี้ลับนั้นคืออะไร และต้องการอะไรจากพวกเขา แต่แล้วความเงียบสงบสุขนั้นก็เริ่มจางหายไป อย่างช้าๆ เริ่มจากเสียงแปลกประหลาดที่ดังมาจากในป่ารอบบ้านในยามค่ำคืน บางครั้งเป็นเสียงเหมือนคนกระซิบแว่วๆ บางครั้งเป็นเสียงเหมือนมีใครย่ำอยู่รอบบ้าน ทั้งที่พวกเขาไม่เคยเห็นใคร ไหมเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ธนา ได้ยินเสียงอะไรไหม ธนาวางหนังสือลง มองหน้าไหม เสียงอะไรไหม เงียบดีออก ไม่ใช่สิ เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆ มาจากข้างนอก ธนาเหงี่ยหูฟังครู่หนึ่ง ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ สงสัยเธอจะหูแว่วไปเองมั้ง นอนเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ไหมกอดตัวเองแน่น แต่มันเหมือนมีใครอยู่แถวๆนี้จริงๆนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ธนาลุกขึ้นเดินไปดูที่หน้าต่าง ไม่มีอะไรจริงๆไหม มีแต่ต้นไม้กับความมืด เธอคิดมากไปแล้วนะ ไหมน้ำตาคลอเบ้า ไม่ใช่นะธนา เมื่อกลางวัน แจกันต้นไม้บนโต๊ะก็ล้มเอง ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลย ธนาถอนหายใจ อาจจะวางไว้ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ ฉันวางมันไว้ตรงกลางโต๊ะอย่างดี และเมื่อวานตอนที่เราไม่อยู่ ใครมาเปิดหน้าต่างห้องครัว ฉันจำได้ว่าปิดสนิทแล้ว ธนาเริ่มมีสีหน้ากังวลเล็กน้อย อาจจะลืมปิดหรือเปล่า บางทีเราอาจจะเหนื่อยกันมากไป ไหมเสียงดังขึ้นเล็กน้อย ไม่ลืม ฉันจำได้แม่นเลยธนา มันต้องมีอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้ ธนาเดินเข้าไปกอดไหม ใจเย็นๆก่อนนะที่รัก บางทีอาจจะมีสัตว์ป่าเข้ามาใกล้บ้านก็ได้ พรุ่งนี้เช้า เราลองออกไปสำรวจรอบๆบ้านกัน ไหมซบหน้ากับอกธนา ฉันกลัว ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา ธนาลูบผมไหมเบาๆ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนา ฉันอยู่ที่นี่ทั้งคน ไม่ต้องกลัวนะ คืนต่อมา ไหมสะดุ้งตื่นกรีดร้องเบาๆ ธนา ธนารีบลุกขึ้นอย่างตกใจ เป็นอะไรไปไหม ฝันร้ายหรือ ไหมชี้ไปที่ประตูห้อง ที่ค่อยๆแง้มเปิดออกช้าๆ ทั้งที่เมื่อคืนธนาเป็นคนล็อกเอง นั่น นั่นมัน ธนามองตามมือไหมด้วยความตกใจ ประตูมันเปิดเองได้ยังไง ไหมเสียงสั่น ฉันบอกแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่นี่ ไม่ปลอดภัย ธนาลุกจากเตียง เดินเข้าไปดูที่ประตูอย่างระมัดระวัง ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย ไหมลุกขึ้นนั่งกอดเข่าตัวเอง ฉันอยากกลับ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว ธนาหันหน้ามองไหมด้วยความรู้สึกสับสน กลับ กลับไปไหน นี่บ้านของเรานะไหม ไหมน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่มันไม่ใช่บ้านที่สงบสุขอีกต่อไปแล้ว ฉันกลัว ฉันนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ธนาเดินเข้าไปนั่งข้างๆไหม จับมือเธอ ฉันรู้ ฉันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากยอมแพ้ เราสร้างบ้านหลังนี้มาด้วยกันนะ ไหมส่ายหัว แต่มันไม่คุ้มเลยธนา ถ้าเราต้องมาอยู่ด้วยความหวาดกลัวแบบนี้ทุกวัน ฉันไม่อยากเสียเธอไป หรือเสียสติไปกับที่นี่ ธนากอดไหมแน่น ฉันจะทำทุกวิถีทาง ให้เราปลอดภัยนะไหม เราจะหาสาเหตุของเรื่องนี้ให้ได้ ไหมเงยหน้ามองธนาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล สัญญาได้ไหม ว่าเราจะไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้ ธนาจูบหน้าผากไหมเบาๆ สัญญา ฉันสัญญา หลังจากบทสนทนาในคืนนั้น ความตึงเครียดและความหวาดกลัวในบ้านหลังเล็กกลางป่า ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ธนาและไหมแทบไม่ได้พูดคุยกันอีกเลย ต่างคนต่างจมอยู่กับความหวาดระแวง และความรู้สึกไม่ปลอดภัย ในคืนที่เงียบสงัด แสงจันทร์ส่องนวลลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนมืดมิด ไหมนอนไม่หลับ เธอพลิกตัวไปมาด้วยความกระวนกระวาย ทันใดนั้นเอง เธอรู้สึกถึงลมเย็นเยียบที่พัดวูบผ่านเข้ามา ทั้งที่ประตูและหน้าต่างปิดสนิท ไหมลืมตาโพลง มองไปยังเพดานด้วยความหวาดกลัว เงาตะคุ่มดำมืดปรากฏขึ้นบนเพดาน ค่อยๆเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับมีใครบางคน ยืนอยู่เหนือเตียงพวกเขา ไหมกลั้นหายใจ ตัวสั่นเทา เธอพยายามปลุกธนาที่นอนอยู่ข้างๆ แต่เสียงของเธอกลับแหบแห้ง ไม่ออกมาเป็นคำพูด ธนาพลิกตัวเล็กน้อย แต่ยังคงหลับไหล ไหมจ้องมองเงา บนเพดานอย่างไม่ละสายตา มันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนดูเหมือนจะกลืนกินห้องทั้งห้อง ไหมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกดทับอยู่บนหน้าอก หายใจไม่ออก ทันใดนั้น เงาดำมืดก็เคลื่อนตัวลงมาอย่างรวดเร็ว ราวกับจะพุ่งเข้าใส่ไหม เธอหลับตาปี กรีดร้องออกมาสุดเสียง ธนารีบลืมตาตื่นด้วยความตกใจ เขามองไปรอบๆห้องที่ยังคงมืดมิด ไม่มีเงา ไม่มีอะไรผิดปกติ ไหมนอนตัวสั่นอยู่ข้างๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม เป็นอะไรไปไหม ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ธนาถามด้วยความเป็นห่วง ไหมส่ายหน้าอย่างรุนแรง เธอชี้ไปยังเพดานด้วยมือที่สั่นเทา มัน มันอยู่ที่นั่น ฉันเห็น ธนาเงยหน้ามองตาม แต่ก็ไม่พบอะไร เขาลุกขึ้นเปิดไฟสว่างจ้าทั่วห้อง สำรวจทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ไม่มีอะไรเลยไหม เธออาจจะแค่ฝันร้ายจริงๆ ธนาพยายามปลอบ ไม่ ไม่ใช่ฝัน ฉันเห็นจริงๆ มันดำน่ากลัวมาก ไหมยังคงตัวสั่นเทา ไม่กล้าแม้แต่จะมองไปที่เพดาน หลังจากคืนนั้น ไหมก็ไม่กล้านอนในห้องนอนอีกต่อไป เธอจะขดตัวอยู่ในห้องนั่งเล่นตลอดทั้งคืน มองไปยังประตูห้องนอน ด้วยความหวาดระแวง ธนาเองก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่รุนแรงขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ในห้องทำงาน เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ราวกับมีใครมายืนอยู่ข้างหลัง เขาหันควับไปมอง แต่ก็ไม่พบใคร ทันใดนั้น ประตูห้องทำงานก็ปิดลงเองอย่างแรง ปัง ธนาตกใจสุดขีด เขาพยายามเปิดประตู แต่ก็พบว่ามันถูกล็อกจากข้างนอก ทั้งที่ไม่มีใคร อยู่ในบ้านนอกจากเขาและไหม ธนารู้สึกเย็นเยียบไปถึงกระดูกสันหลัง เขาพยายามทุบประตู และตะโกนเรียกไหม แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ในที่สุด เขาก็สามารถพังประตูออกมาได้ เมื่อออกมาจากห้องทำงาน เขาก็พบว่าไหมนั่งตัวสั่นอยู่ที่โซฟา ในห้องนั่งเล่น มองไปยังประตูห้องนอนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไหม เกิดอะไรขึ้น ธนารีบเข้าไปหาเธอ ฉัน ฉันได้ยินเสียง ไหมพูดเสียงแผ่วเบา เสียงเรียกชื่อเรา ดังมาจากในห้องนั้น ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น พวกเขารู้ดีว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก หรือเพียงพวกเขาคิดไปเอง แต่มันคือบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว และกำลังคุกคามชีวิตและความสุขของพวกเขาอย่างแท้จริง ในที่สุด ธนาก็ตัดสินใจ เขาจับมือไหมแน่น ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเธอ ไหม เราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ธนาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราต้องไปจากที่นี่ ก่อนมันจะทำร้ายเรา ไหมพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ดีว่าธนาพูดถูก ความหวาดกลัวที่พวกเขาเผชิญหน้าอยู่นั้น มันมากเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้อีกต่อไป การทิ้งบ้านที่พวกเขาสร้างมาด้วยความรัก อาจเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่การอยู่ที่นี่ต่อไป อาจจะนำมาซึ่งความหายนะที่เลวร้ายกว่า ในที่สุด พวกเขาก็ไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้อีก ความหวาดกลัว และความหวาดระแวง ได้ทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาจนหมดสิ้น พวกเขาตัดสินใจทิ้งบ้านหลังนั้นไป แม้จะเสียดายความรัก และความตั้งใจที่เคยสร้างมันขึ้นมา แต่พวกเขาก็รู้ดีว่า หากยังคงอยู่ที่นั่นต่อไป พวกเขาอาจจะต้องเสียสติ หรืออาจจะพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า บ้านไม้หลังเล็กกลางป่า จึงถูกทิ้งร้าง กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ที่ถูกทำลายด้วยสิ่งลี้ลับ ที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาพบเจอคืออะไร วิญญาณร้าย หรือพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ประสบการณ์ครั้งนั้นได้ทิ้งร่องรอยอันน่าสะพรึงกลัว ไว้ในจิตใจของธนาและไหม ไปตลอดกาล ทำให้พวกเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้อีกเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานจากเรือนรักสู่เรือนร้าง หากใครชอบหรือมีคำแนะนำ คอมเมนต์ได้ใต้คลิป ยังไงฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง APK Tamnan ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ